สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเจอคำว่าสระอัวนะคะสระอัวเป็นสระเสียงสั้นประกอบไปด้วยรูปสระสามรูปนะคะรูปแรกอยู่ด้านบนเลยนะคะคือไม้หันอากาศ นะคะไม้หันอากาศเนี่ย นะข้างอยู่ข้างบนนะคะ รูปที่สองคือตัววอ นะคะตัววอนะคะและรูปที่สามคือวิสัญชนีนะคะไม้หันอากาศตัววอวิสัญชนีสามรูปนี้รวมอ่านเสียงว่าอัว นะคะเพราะนั้นพยัญชนะจะอยู่ตรงข้างหน้าตัววอและวิสัญชนีแต่จะอยู่ตรงใต้ตัวไม้หันอากาศนะคะ อ่านว่าอัวนะคะเราจะเริ่มอ่านกันเลยเอ่ออัวนี้มันจะไม่ไม่ค่อยได้ใช้มากนะคะเพราะนั้นคลิปนี้จะสั้นนิดเดียวนะคะแต่ต้องจำนะคะว่ามันประกอบไปด้วยอะไรเสียงอะไร หอ วะผัว นะคะ เสียงตีเสียงตีตีดังผัวผัวนะ ยออัวยั่วยั่วคือโมโหเป็นภาษาจีนนะคะ รออัวรั้วอันนี้ไม่มีความหมาย แต่อ่านได้ กออัว กัวนะไม่มีความหมายเหมือนกัน อ อัวอัว